วันนี้ตีกอล์ฟครับ
นักเลง
Green Valley
นักเลง
วูฮู
นักเลงหัวไม้ นักเลงหัวไม้
ตกแน่ๆ
ปักตะไคร้เลยไหมคะ
ใจคอไม่ดีเลย โอ้โห โอ้โห อย่างเฟี้ยวอะนาย จุ๊ม
ครั้งนี้ผมตีครบทุกช็อตครับคุณผู้ชม ลงทรายลงหลุมเข้าป่า พาน้องแคดดี้เหนื่อย สงสารเขาชิบหาย เดี๋ยวผมต้องฝึกให้มากกว่านี้นะ ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วฮะ ครบทุกรสชาติฮะ รู้เรื่อง